เพื่อนช่างทั่วประเทศฟังทางนี้ พบอิทธิ์พิชิตโชค พร้อมแล้วที่จะรับคำท้า จะร้านใกล้ร้านไกล รายเล็กรายใหญ่ รายใหม่รายเก่า เราไม่เกี่ยง เพียงคุณพร้อมรับเดิมพัน ที่อยากเจอกัน เราจัดให้ ด้วยกติกาขำๆ เพียงส่ง SMS ชื่อร้านและจังหวัดที่คุณอยู่มาที่เบอร์ 081-377-7128 เท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งในพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับ ปี 2 ในธีมศึกกระชับมิตรนะฮะและวันนี้นะฮะฝ่ายแดง <laughs> ฝ่ายแดงของเราเป็น PSI ปทุมนะฮะ PSI ปทุมธานีวันนี้ยืนอยู่กับพี่เต้ยอีกแล้ว
ครับผม
และวันนี้เรามาหาฝ่ายน้ำเงินที่จังหวัดอะไรครับพี่เต้ย
อ่างทองครับ
อ่างทอง
ครับ
อำเภอ
โพธิ์ทองครับ
อ๋อขยับมาอีกจังหวัดหนึ่งเอ้ยอีกอำเภอหนึ่งอีกอำเภอหนึ่งนะฮะวันนี้พี่เต้ยพามาที่ร้าน
ครับผม ใช่ครับ โพธิ์ทองอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อชื่อเหมือนอำเภอเลยนะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างใหญ่ๆเลยล่ะในโพธิ์ทองนี้นะฮะฉะนั้นเป็นลูกค้าที่น่ารักก็พลาดไม่ได้แล้วฮะที่จะนี่ดู
ใหญ่ ครับ ครับ ครับ
เรียงกันเต็มเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นลูกค้าที่น่ารักอย่างนี้ก็พลาดไม่ได้ที่จะเอาโชคมามอบให้
ใช่ ครับผม
พี่เต้ยวันนี้ฟิตพอไหมฮะ
พอครับ พอครับ พอครับ
ผมเห็นพี่เต้ยฟิตพอทุกเทปเลยเนี่ย
<laughs>
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยกว่าว่าเขาจะได้เล่นเกมอะไร
ครับผม ครับ
และดูว่าใครจะปราบใครนะฮะตอนนี้เจ้าของร้านก็คือพี่ยะของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะนั่งรออยู่ข้างในแล้วพี่เต้ยนำทางเลยครับผม
ครับผม เชิญครับ
เชิญฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับพี่ยะรออยู่นี่สวัสดีครับพี่ยะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่ยะแห่งร้านโพทองอิเล็กทรอนิกส์นะฮะพ
ครับผีม
่ยะเชิญนั่งครับนึกว่าเป็นบ้านพี่ครับพี่
อา
ครับ จริงๆก็บ้านพี่เขาอะนะฮะ
ครับผม
วันนี้มาเยี่ยมพี่ยะครับเห็นทางพี่เต้ยบอกว่าเป็นลูกค้าเก่าแก่ ของ PSI เลยฉะนั้นมาแล้วมามือเปล่าไม่ได้คนอื่นอาจจะมามือเปล่าได้แต่ PSI มาไม่ได้
ใช่ครับ
ถ้ามือเปล่ามาไม่ได้มีเกมสนุกๆให้เล่นโชคครั้งนี้ต้องออกแรงคว้ากันนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้เหลืออยู่4อย่างครับพี่ยะครับหมวกปิงปองเทนนิสและช้อน ได้พี่ยะเลือกพี่ยะเลือกอะไรฮะ เล็งดีๆนะครับพี่
เอาหมวกแล้วกัน
เอาหมวกนะฮะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนใจนะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้พี่ยะเลือกเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลีลาการเลี้ยงการทรงตัวของพี่ยะจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
และระหว่างพี่ยะกับพี่เต้ยใครจะแน่กว่ากัน และเรามาดูกันในเกมเก็บใบชาจ้ะ
ไม่ใช่
คุณผู้ชมครับและหลังจากที่เซตเกมกันแป๊บเดียวนะฮะไม่นานเลยนะครับตอนนี้พี่เต้ยและพี่ยะนะฮะคู่เข้าแข่งขันของเราทั้งมุมแดงและมุมน้ำเงินก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เกมเก็บใบชานะครับเห็นอยู่แล้วนะครับใบชาที่แขวนอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ผมให้สัญญาณเริ่มพร้อมกันนะฮะให้ทำยังไงก็ได้ยกเว้นการใช้มือนะฮะให้ใบชาขึ้นไปกองอยู่ตรงนี้2อัน ใครได้ก่อนเมื่อได้ก่อนปั๊บพูดคำว่าโอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติถือว่าจบเกมเลยนะฮะจบเกมนั้นหมายความว่าเราจะแข่งกัน2ใน3นะครับพี่ยะถ้าพี่ยะชนะ1พี่เต้ยมีโอกาสแก้มืออีก1นะฮะแต่ถ้าชนะ2น็อกเอาท์เลย
อ๋อเหรอ
โอเคไหมฮะ
โอเคครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับและก็นี่ฮะ PSI ปทุมของเราใจถึงมากๆนะพี่เต้ยบอกว่าต่อให้พี่ยะขึ้นไว้ก่อน1อันของพี่เต้ยนี่อยู่2อยู่2เลยนะฮะอันนี้ต่อให้นะพี่เต้ยแน่ใจนะฮะ
แน่ใจครับ
เหมือนน้ำตาจะร่วงเนี่ย <laughs> พูดไปน้ำตาจะไหลไปนะครับพี่ยะมั่นใจไหมฮะ
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและถ้าแต่ก่อนที่จะเริ่มนี่คือธีมของศึกกระชับมิตร ผู้เข้าแข่งขันทั้งคู่จับมือกันก่อนครับผม เราจะสู้กันแบบมิตรภาพนะ <laughs> แต่ดูจากสายตาพี่ยะไม่ค่อยมิตร <laughs> เหมือนมีความในใจนะคุณผู้ชมนะและถ้าพร้อมแล้วครับยกที่1ของเก็บใบชาเริ่มครับคุณผู้ชมครับดูครับจังหวะและลีลาของพี่ยะจะใช้ลูกต่อให้เป็นประโยชน์หรือเปล่าฮะ ขึ้นไป1 หมื่นเท่ากับโอ้โหพี่เต้ยเอาแปะกลางกระบาล
โอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ
คุณผู้ชมบอกแล้วพี่ยะใช้โอกาสได้ไม่เปลืองเลยนะครับคุณผู้ชมไหนๆก็ต่อให้แล้วชนะมันซะเลยและประกาศเลยฮะร้านโพทองอิเล็กทรอนิกส์นะครับนำไปแล้วนะครับ1-0ในยกที่2ทุกคนเอาลงครับเอาลงฮะในยกที่2นี้นะครับพี่ยะสู้เพื่อชนะนะฮะพี่เต้ย
ยังต่อใช่ไหมเนี่ย
ยังต่ออยู่เปล่า
แล้วเพราะว่าเขาจับทางให้แล้ว
พี่ยะเอาลงครับเอาลงครับผู้เข้าแข่งขันเริ่มประท้วงแล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วในระหว่างที่พี่ยะขึ้นไปพี่เต้ยยังส่ายหัวอยู่เลย ผมว่าไม่ต้องต่อแล้วครับพี่ถ้าอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับในยกนี้นะฮะยกที่2นะฮะดูว่าจะน็อกเอาท์หรือไม่โพทองสู้เพื่อชนะแต่พีไอปทุมธานีสู้เพื่อเสมอเท่านั้นและจะไปชิงกันในยกสุดท้ายและเก็บใบชายยกที่2เริ่มครับ คุณผู้ชมครับดูฮะดูฮะเริ่มรู้ทางแล้วฮะเริ่มรู้ทางแล้วฮะ
Get it done. You got to swing what you got to save your soul. Swing what you got for it gets old.
ตอนนี้กองเชียร์ยืนขำกิ๊ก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 อยู่ข้างหลังแผงไฟฟ้านะโอ้ย พี่เตยเริ่มโมโหแล้ว พี่ยาเองก็เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว อย่าให้หัวชนกันนะ
อ้าวโอเคทุกที่ดูฟรีตลอดชาติ
เอ๊
ผมบอกแล้ว เอาจานมาแจกเลย
ไม่ นู่นนู่นนู่นคุณผู้ชม ดูกองเชียร์ของเราดู ยืนกำอยู่ข้างหลังนั่นนะโอ้โหนี่ ตายแล้วพี่ยะแล้วเมื่อกี้ตอนซ้อมนี่มีถอดใจไปแล้วนะคุณผู้ชมนะเปลี่ยนเกมได้ไหมเนี่ยไม่เอาได้ไหมแต่ว่าดูสิและเวลานี้ถือว่าดีมากเลยนะฮะพี่ พี่เต้ยเดี๋ยวผมเอาไปให้เล่นที่บ้านอันหนึ่งไหมครับ มันจบเกมแล้วครับพี่ ยืนสายอยู่นั่นเองนะฮะนี่แหละฮะนี่คือความสนุกสนาน ก็คงจะต้องประกาศแล้วครับว่าในแมตช์นี้นะฮะร้านโพทองอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะฮะชนะ PSI ปทุมธานีไปอย่างสวยสดงดงาม 2-0 เลยน็อกเอาท์เลยทีเดียวนะฮะตั้งอยู่ตรงไหนนะพี่ยะโพทองอิเล็กทรอนิกส์
ตั้งอยู่ที่ 154/2 ตำบลอ่างแก้ว
ครับ ครับ
อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง อยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดงเลยและริมถนนด้วยหาง่ายคุณผู้ชมร้านใหญ่เลยทีเดียวนะฮะมีบริการอะไรบ้างฮะโพทองของเรา
พอดีครับ ครับ ก็ ติดตั้งจำหน่าย
ครับ ครับผม
จานรับสัญญาณดาวเทียม
นะฮะ
แล้วก็ อุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่อนข้างจะครบวงจรเลยใช่ไหมฮะ
เครื่องเสียงต่างๆ
เบอร์โทรสักนิดหนึ่งฝากเอาไว้ฝาก
ก็ 035 640 595 ครับ
ครับ นะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะฮะโทรมาได้เลยพี่ยะยินดีให้บริการตลอด24ชั่วโมงไหม
ไม่24ดิ
<laughs>
ตั้งแต่ 7:30 นะครับถึง
ปล่อยให้พักผ่อนกันบ้างนะฮะ
17:30 น.
ตามเวลาราชการตามเวลาทำการแล้วกันนะ
ครับผม
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ <laughs> ความสนุกสนานจากโอ้อันนี้ความสนุกสนานจาก PSI ปทุมดีกว่านะฮะเพราะว่าดูท่าเขายังสนุกอยู่นะฮะเดี๋ยวเทปหน้าครับคุณผู้ชมครับผมจะไปยืนอยู่ที่จังหวัดไหนและไปเล่นเกมอะไรจะพิชิตไปได้แบบพี่ยะอย่างนี้หรือเปล่าคงจะต้องติดตามดูแล้วครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนจากร้านโพทองอิเล็กทรอนิกส์ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ถามความรู้สึกคนแพ้ก่อนดีกว่า
เรามาวันนี้ครับผมเราเตรียมใจที่จะมาให้ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่คุยกันไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> เห็นบอกเตรียมบินมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อ้าวขึ้นหนึ่งแล้วอันนี้ ระวังอย่าให้ตาบอดนะฮะ